สวัสดีค่ะ เรามาดูเรื่องอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ อุบัติเหตุฉุกเฉินจะมีแผนที่พ่วงอยู่กับสุขภาพนะคะ แล้วก็แผนอุบัติเหตุฉุกเฉินที่มีชื่อว่าอ3นะคะ แผนอุบัติเหตุฉุกเฉินที่พ่วงอยู่กับประกันสุขภาพเนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิน 24 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยจะเคลมไม่ได้ ส่วนแผนอุบัติเหตุอ3นะคะ จะเป็นแผนอุบัติเหตุที่สามารถเคลมได้ทั้งคนไข้นอกแล้วก็คนไข้ใน ไม่ว่าระยะเวลาจะเกิดเกิน 24 ชั่วโมงก็เคลมได้ค่ะ เคลมได้ตามค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่เกินวงเงินที่ซื้อไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ท่านที่มีประกันสุขภาพนะคะ แล้วก็มีอุบัติเหตุฉุกเฉินอยู่ในนั้น ถ้าไปรักษาเกิน 24 ชั่วโมง ท่านจะเคลมไม่ได้ค่ะ ทางที่ดีเราก็พ่วงอุบัติเหตุฉุกเฉินอ3อ2เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อการครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดหัวใจให้นะคะ ประกันฉันได้ by Nuay ThaiLife โดยประกันฉันได้ ที่ใดมีรักที่นั่นมีประกันตัวจริงไม่ทิ้งกัน สวัสดีค่ะ